ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะทุกคนนะเมื่อช่วงเช้าก็หยอด ได้มาแค่บ่อนะอันนี้ก็พอดีรถเขาว่าง ไถเสร็จแล้วก็เขาก็มาปั่นต่อนะ ก็เลยมาหยอดช่วงบ่ายช่วงบ่ายนี่เป็นพันนี้นะทุกคน เป็น339ของแปซิฟิกนะ ช่วงเช้านู่นเป็น789นะ789เนี่ยรถปั่นก็ เหลืออีก รอบนี้ก็อีกที่รถกำลังปั่นอยู่นี่อีกประมาณ3ไร่นะ แล้วก็นี่ก็จะ4น่าจะ4ไร่นะรอบนี้ ก็เหลืออีกประมาณ7ไร่7ไร่น่าจะ7ไร่กว่าๆ ก็เดี๋ยวยังไม่รู้นะว่าจะเสร็จหรือเปล่า เพราะลุงน้อยก็หยอดคนเดียวเลยนะตั้งแต่เช้า ครับเดี๋ยว ลุงน้อยหยอดกันนะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆทุกคน แล้วก็หยอดไปถ่ายไปนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ ดินช่วงนี้ก็จะเป็นก้อนนะสีจะออกเป็นก้อนๆ ก็เร่ง เครื่องมากไม่ได้นะก็เร่งเครื่องมากเขาก็จะสะบัด กลัวเขาหมกไม่มิด ใบลุงน้อยเสริมใบนะทุกคนนะเสริมใบหมก ตอนแรกใบของเขามาเลยจะไม่ใหญ่นะ นี่มาเสริมให้กว้างจะได้หมกมิดๆนะ เขามาที่แรกเลยหมกไม่ค่อยมิด เราเสริมให้กว้างขึ้นเขาก็หมกมิด ให้วินก็เป็นหน้า5ติด6นะทุกคน ไปเรื่อยๆ จานของลุงน้อยเป็นจาน8นะเลือกใช้จาน8เครื่องหยอดอันนี้จะมีจาน12กับจาน8นะ ก็ขับมือถ่ายมือนะทุกคนนะก็ ความกว้างของร่องก็ประมาณ65นะ ลุงน้อยเหยียบกันมาตอนแรกเขาน่า จะตั้งไว้ ถ้าจำไม่ผิดจะ85หรือ90อะไรเนี่ยจะกว้างมากเลยนะ เลยลุงน้อยมาขยับใหม่ ถอดถังปุ๋ยออกแล้วก็ขยับเข้ามาให้ ใกล้ๆนะ ลุงน้อยว่าห่างเกิน จาน6ลุงน้อยเจาะลองเจาะนะเป็นจาน12ลองดูแล้วโอ้โหลงเยอะจัดนะ กลัวเขาจะหนาเกินหนาเกินก็ลุงน้อยคิดว่าถ้าหนาเกินก็ไม่ดีนะถ้าเราไม่ถึงปุ๋ยนะ เราไม่ถึงปุ๋ยก็ หัวฝักเขาจะไม่ใหญ่ แล้วตอนแรกก็จะทำเป็นระบบน้ำหยดนะ เดี๋ยวลองเป็นระบบน้ำราดก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวลองดู ก็อากาศวันนี้ยังไงไม่รู้นะ อากาศไม่ค่อยดี เมฆเยอะทุกคน วันนี้เมฆเยอะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือจะหนาวหรือจะยังไงนะ แต่หยอดกันเยอะนะ แต่ว่าลุงน้อยเนี่ยหยอดกันเยอะมากเลย ทุกคนหยอดไปก็ต้องสังเกตนะ เมื่อเช้ามีตัน แถบทางขวาเนี่ยนะ มีตัน 2-3 รอบนะ แต่ก็ตันไม่ไกลมากประมาณสักวานึง เพราะเครื่องหยอดลุงน้อยไม่ได้ใช้นานแล้วนะ น่าจะเป็นยักเยื่อยักใหญ่หรืออะไรไปทำรังอยู่ข้างในท่อ เป็นท่อเหล็กนะ แล้วก็เอาหาเหล็กอะไรเคาะ เคาะเขาก็ไหลออกมาโจกสัก 30 เมตรประมาณ แล้วก็มาช่วงบ่ายนี่ก็ยังไม่ค่อยตันนะ แต่ลุงน้อยดูเลยนะ ก็จะหยอดยากหน่อย ตรงที่ว่า มีนะทุกคนมีง่าวมัน ต้นมันพวกง่าวมัน มีพวกง่าวมันนะทุกคนมีพวก เขาจะมาติดใบผาน พอติดใบผานแล้วเขาก็ ยังไงอะใบผานเขาก็จะไม่หมุนนะ เราก็ต้องคอยดึงออก จะเป็นช่วงๆทุกคนแต่ช่วงเช้านี่ช่วง จะติดเยอะกว่า พอมาช่วงบ่ายนี่ก็ติดนะ ก็ติดเป็นช่วงๆตรงไหนเยอะ ครับนะก็เริ่มติดกันนะแถบเนี้ยเริ่มติด แล้วก็โดยประมาณอย่างนี้นะเดี๋ยวลุงน้อยก็จะถ่ายดูที ครับลุงน้อยขอตัวขับ รถหยอดก่อนนะ ครับก็เสร็จ20 ไร่นะทุกคนนะนี่นะ เสร็จแล้วก็เพิ่งขึ้นมา20 ไร่นี่ก็หมดไปประมาณ ยังไม่ได้เช็คนะลุงน้อยยังไม่ได้เช็คไงประมาณ7-8 ถุงนี้ป่ะไม่รู้นะเนี่ย ประมาณ 7-8 ถุงเดี๋ยวไปเช็คอีกที แล้วก็ยังเหลือฝั่งนี้นะ เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวมาตามพรุ่งนี้เพราะวันนี้ก็เย็นแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหยอดใหม่ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ